Brusta. Believe in miracles.
แนะนำปุ่มและแถบแสดงสถานะ เครื่องปั๊มนม Brusta รุ่น Miracle X เริ่มที่การเปิดเครื่อง กดปุ่ม Power 1 ครั้งค้างไว้ 3 วินาที จะอยู่ที่โหมดกระตุ้นอันดับที่ 1 ถ้าต้องการเปลี่ยนโหมด ให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดตรงนี้ 1 ครั้ง จะเปลี่ยนมาที่โหมดปั๊ม แล้วกดอีก 1 ครั้ง จะอยู่ในโหมดรีดน้ำนมค้างเต้า กดอีก 1 ครั้ง สัญลักษณ์จะขึ้น 3 สัญลักษณ์ เป็นโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตัน ปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มเลเวล จะเห็นว่าเลข 1 ในวงกลม เป็นการปรับเพิ่มลดเลเวล ถ้าต้องการเพิ่มกดบวก ต้องการลดกดลบได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นปุ่ม speed ปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มและลดความถี่ จะเห็นได้ว่าตัวเลข 12 ถ้ากดบวกจะเพิ่มขึ้น กดลบจะลดลงค่ะ ต่อมาจะเป็นปุ่ม SEL เป็นปุ่มสำหรับการเลือกใช้งานข้างเดียว จะเห็นว่าด้านซ้ายจะเป็นไฟกระพริบอยู่ พร้อมสำหรับการใช้งานในการตั้งค่าแบบใช้งานข้างเดียว